Walk Alone ด้วยนะท่านผู้ชม
บันไดเจลร้อยกับเจ็ดสิบค่ะ อ๋อไม่ค่ะ
เรือนจันทภาพ
เอ่อข้างล่างเป็นใต้ถุนสูงแต่ว่าเราต้องใช้ปูนเพื่อค้ำโอ้เจ็ดเจ็ดแสนค่ะ
แต่นี้เสียดายหลังคามันทรุดหมดแล้วอ่ะต้องมา ซ่อมหมดแล้ว
ตอนนี้คุณป้า
นะ นะ
เกษียณออกมานี่คุณป้าซ่อมบ้านทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนค่ะ
ขึ้นได้เหรือไม่พังเหรอ
ขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเข้าไปชม
น้องอาร์มค่ะนี่ทายาทคนต่อไปค่ะ
เรือน จันทนภาพนะ
นี่ครับโอ้
ว่าบ้านนี้เคยโดนยิง
รุ่นไหนเนี่ย
ปืนปืนยิงสมัยสงครามโลก
ขออนุญาตถึงนี้นะครับ
อ๋อบ้านหลังนี้พี่เขาให้ข้อมูลมาว่าเคยถูกยิงใช่ไหมครับพี่ สมัยสงคราม
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะท่านผู้ชมฮะ
หนุ่มเลยเนี่ย
ข้างบน
สมัยก่อนค่ะ
เหรอ
ค่ะต้มน้ำดื่มนะคะไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้
แล้วคุณพ่อเป็นตำรวจเหรอเนี่ย นี่รูปใครรูปข้างหน้านี่ใคร
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของบ้าน
ขอขอดูหน่อยนะ
ค่ะ
ข้างบนก็มีครับข้างบนก็มี
รูปนี้เลยเหรอ
ข้างบนก็มีค่ะท่านคะเดี๋ยว รูปสมัยกบฏแมนฮัตตันค่ะท่าน
อ๋อ
โอ้ตั้งแต่สมัยกบฏแมนฮัตตันนะท่านผู้ชม
เรียนเชิญค่ะ
แล้วรูกระสุนปืนอยู่ไหน
เราต้อง
เดี๋ยวค่ะท่าน
อ๋อ
ยินดีค่ะเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ท่านมาเยี่ยม
บ้านหลังนี้ก็ได้รับผลกระทบนะท่านผู้ชมฮะจาก สงครามนะฮะกบฏแมนฮัตตันนะท่านผู้ชมฮะถ้าผมจำไม่ผิดกบฏแมนฮัตตันก็เป็น
เชิญท่านนั่งก่อน
คุณพ่อทำอะไร
การก่อการโดยทหารเรือนะท่านผู้ชม
อ๋อ
เจ็ดปีแล้วเป็นวิศวกรโยธาอยู่การรถไฟแห่งประเทศไทย
อ๋อเหรอฮะโอ้เก่งเนอะ
ค่ะท่านชื่อคุณมานิจันทนภาพ
อ๋อก็เก่งมากนะสมัยก่อน
เป็น เป็นเป็นผู้อนุญาตเปิดบ้านหลังนี้เป็นครั้งคราวพอดิฉันแปดสิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อโอ้ยสาวอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ แปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ
ยังสวยอยู่เลยครับ
และค่ะแล้วก็มีหลานชายไม่มีลูกก็มีหลานชายน้องอาร์มมาสืบทอด
อ๋อแล้วนี่รูปใครทีนี้
นี่คุณคุณพ่อของเขาเนี่ยค่ะคุณ
อ๋อ
เป็นข้าราชการหนุ่มท่านเป็นนักเรียนรุ่นน้องท่านปรีดีพนมยงค์ปีหนึ่ง
นักเรียน นักเรียนนอก
อ๋อรุ่นน้องอาจารย์ปรีดีนะท่านผู้ชม
ไม่ค่ะนักเรียนไทยค่ะแต่ท่านเก่งสอบได้ที่หนึ่งตลอดค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เก่งอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันค่ะอันนี้ค่ะรูปตอนหนุ่มๆนี่รูปคุณแม่คุณแม่ทองคำจันทนภาพ
อ๋อ อ๋อ
มารีอาทองคำอันนี้ท่านหลุยประสาทจันทนภาพเป็นเจ้าของบ้านค่ะคุณแม่คุณพ่อท่านเป็นเศรษฐีเจ้าของบ่อพลอยมาจากจันทบุรีค่ะ
อ๋อเป็นคนไทยไหมหรือว่าเป็น
เป็นคนเป็นเชื้อยวนค่ะ
อ๋อเชื้อยวน
ค่ะแล้วก็คุณพ่อเป็นคุณปู่เป็นคนไทยค่ะ
อ๋อเรียกคุณพ่อหลุย
ค่ะคุณพ่อหลุยประสาทคุณแม่เปลี่ยนค่ะ
อ๋อมาริอานี่คือเหมือนกับชื่อโปรตุเกสเนาะ
คุณ มารีอาทองคำเป็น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 ชื่อนักบุญเขาค่ะค่ะเป็นชื่อนักบุญค่ะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้ก็สร้างมาร้อยสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้
เสาสอดสลักทุกต้นสร้างด้วย
ที่บอกว่าระเบิดลงแล้วเอียงไปแล้วกลับคืนมา
ค่ะนี่นี่ค่ะท่านคะเนี่ยค่ะบ้านเราจะเอียงนิดๆเนี่ยค่ะ ตุ้มทีเอียงทีตุ้มสุดท้ายเอียงตรงนี้ค่ะ
อ๋อ นะฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
แต่ไม่พัง
ค่ะไม่พังค่ะสอดสอดสลักเสา
อ๋อเอียงเพราะมันใช้สลักสอดคือสมัยก่อนใช้สลักมันมีความยืดหยุ่น
ค่ะ ค่ะและนี่ถอดได้ทุก
อืม
อ๋อสลัก
นักศึกษาจุฬามาเรียนรู้บ้านหลังนี้ค่ะดิฉันก็อนุญาต
อ๋อ แล้วยอมให้เขาถอดเหรอ
ค่ะ
ไม่ไม่ถอดไม่ได้นะเป็นสลักเฉย
นี่ ก็ถอดได้ค่ะเวลาเราจะลื้อๆออกได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
สวยครับ
ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นรูปของกบฏแมนฮัตตันสมัยก่อน
อ๋อ
กบฏแมนฮัตตันเนี่ยที่จอมพลปนะคะท่านก็ทราบแล้วก็นี่รูกระสุนค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่นะ
ค่ะค่ะนี่ค่ะ
อุ้ยนี่ท่านผู้ชมรู
รูกระสุน
ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
กระสุนนะ
ยิงกันมาขนาดนี้เลย
ค่ะแล้วเนี่ยค่ะที่โบโบเนี่ยใช่หมดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ท่านผู้ชมฮะ
ทหารทหารบกกับตำรวจเขา
ใช่หมดเลยนะ
สู้กัน
ขอขอขอมายืนข้างบนแต่ก่อนบ้านหลังนี้ไม่เป็นน้ำค่ะเนี่ยค่ะคลองกุฎีจีนออกจากแม่น้ำเจ้าพระยามานี่ค่ะท่าน
อ๋อ อ๋อ
โอ้ร้านนี้
บ้านหลัง
อ๋อ
ประวัติ
นี้ไม่มีค่ะ
อ๋อบ้าน
เป็น
อ๋อ
หลังนี้ประวัติศาสตร์
เป็นน้ำค่ะ
แล้วรูปข้างบนรูป
แล้วทีนี้
ยาวนานมากท่านผู้ชม
ใครอ่ะ
รูปกบฏแมนฮัตตันอันนั้น
โดนจับเหรอคนนั้น
อันนั้นก็คนป่วยค่ะคุณพ่อบอกใครเราบอกโอ้คนมามุงดูก็ช่วยกันไปเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คนที่โดนยิงแล้วก็มา
ค่ะแต่ก่อนบ้านริมน้ำเป็นอย่างนี้ค่ะท่าน
รักษาตัวที่นี่ก็เลยต้องขอ
เนี่ยพศ
คือกบฏ
เพราะว่าไม่งั้น
พศเก้าสิบสี่ค่ะนี่ค่ะริมริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะนี่ของจริง
คือกบฏแมนตันที่เป็นเรือที่อเมริกาให้มามั้งใช่ไหมตอนนั้นเรือศรีอยุธยา
ค่ะไปสั่งซื้ออเมริกาเรือศรีอยุธยา
เออจะมาส่งมอบตรงนี้แล้วก็จอมพลปเปิดแล้วถือโอกาสรวบเลยจับ
ค่ะ ค่ะเขาเขาเขาให้ท่านไปรับเรือที่ปากอ่าวค่ะ
ใช่อ่า
เสร็จแล้วทีนี้ ทหารบกเขารู้ก่อนเขาก็เลยไปยึดโรงไฟฟ้าวัดเลียบ
อ่า
สะพานพุทธเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
เรือก็ผ่านไม่ได้ก็เลยแพ้ท่านจอมพลฟื้นท่านก็เอาเครื่องบินมาบอมค่ะมาบอมค่ะ
อ่า เครื่องบินทิ้งเลย คือหวังดีมาก บอมเครื่องบินเลยจอมพลปอยู่บนบนเรือก็ไม่เป็นไรเสียสละชีพเพื่อชาติ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะตามข้อ ค่ะค่ะใช่ค่ะเขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ
เออให้สละชีพเพื่อชาติไม่รู้หวังดีหรือหวังไงนะ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่จอมพลปกระโดดน้ำหนีแล้วมีใครไม่รู้พายเรือเข้ามา
ใช่ค่ะ ค่ะฮัลโหลจอมพลปสละชีพเพื่อชาตินะเราจะบอมแล้วเท่านั้นก็แตกหมดเลยค่ะแล้วว่าแล้วแล้ววันนั้นค่ะเมื่อคราวที่แล้วมีคนมาเยี่ยมบ้านคุณพ่อผมเป็นคนจับตัวท่านพอดีเขาบอกทหารเรือค่ะ
เออ <laughs> อ้าวเหรอ เออมีชื่ออะไรมันมันนัดหรือสักอย่างอะ
ค่ะชื่อมนัสค่ะค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยประวัติศาสตร์ต้องไปอ่านนะสนุกมาก
อันนี้ท่านคะนี่ของพวกนี้มาพร้อมบ้านหมดเลยค่ะร้อยสามสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อโอ้โหเก่ามากๆ
โอ้โห
นี่ค่ะ
เลยเนี่ยไม่รู้ใครใช้บ้างนะเนี่ย
ร้อยสามสิบปีท่านผู้ชม
ใช่หมดเลย
ตั้งแต่
ถ้า
ค่ะ
ร้อยสามสิบปี
โต๊ะนี่เล่าเรื่องได้คงมีเรื่องสนุกสนุก
ค่ะ อันอันนี้ก็อันนี้ก็
แค่ดูไม้กระดานนี่ก็งงแล้วอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นยาว
อันนี้ก็คุณ
ใหญ่มากครับ
คุณผู้ชายเขาก็
ยาว
ไม้กระดานใหญ่ท่านผู้ชม
เสีย ชีพมาหลาย
อ๋อ
กว้างมาก
ปีแล้ว
ครับ
ได้
ก็
แล้วมอบร่างให้กับศิริราชค่ะ
อ๋อศิริราชนะโอ้สาธุเลยครับ
ค่ะค่ะเชิญท่านค่ะ
ดูไม้กระดานแผ่นขนาดนี้ไปหาที่ไหนเนี่ย
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสไตล์
ไม้กระดานใหญ่ไม้
เอ่อ
ผืนใหญ่นะท่านผู้ชมฮะ
นี่แบบ built-in นะเฟอร์นิเจอร์
ค่ะใช่ค่ะอันนี้สร้างโดยช่างจีนฮกเกี้ยนค่ะ
อ๋อครับ
ช่างจีนฮกเกี้ยนจะแกะสลักตรงหน้าต่างตรงนั้นให้
โอ
อ๋อไม้
้นี่
ค่ะอันนี้เป็นฝีมือ
ฉลุนะ
ศิลป
ช่างจีนสไตล์จีนค่ะ
ศิล ศิลปะช่างจีนนะท่านผู้ชม
บ้านนี่เป็นสไตล์ไทย ตรงนี้เป็นจีนอันนี้ก็คือคนจีนสร้างแต่ทรงแบบยุโรป
อ๋อ
ที่ท่านรัชกาล
โอ้โหนี่แบบ built-in เป๊ะเลย
ค่ะ อันนี้สั่งซื้อมาจากอิตาลีสมัยก่อนค่ะร้อยสามสิบปีแล้ว
พวกเครื่องแก้วนะ
วอลเปเปอร์แล้วก็กระจกพวกนี้ค่ะมาของบ้านค่ะ
มีลูกกระสุนด้วยเหรอ
โอ้นี่ built-in นะท่านผู้ชม
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไม่แตกค่ะมันเหนียวค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะนี่ค่ะเข้าไปข้างในหมดเลยค่ะ
ใช่เหรอ โอ้โห
เป็นรูกระสุน
หมดเลยค่ะ
ลูกกระสุน
ครับ
ก็มีร่องรอยกระสุนนะท่านผู้ชม
ค่ะแล้วหน้าต่างอันนั้นก็ก็พังลงมาเลยค่ะเพราะว่าเดือยมันหักไปค่ะ ก็เลยก็เลยปิดตายค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะใช่นะ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเป็นหอประจำ
ท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะใช่นะ
หอบนะ
เจ้าภาพค่ะ
ท่านผู้ชมอะ
โอ้โห
อันนี้เป็นหอประจำ
แล้วไม่รู้จะไปแทงใครไหวเนี่ยดูก็หนักน่าดูเลยเนี่ย
ธนภาพ ค่ะท่านทำงานในสมัยรัชกาลที่ปลายรัชกาลที่ห้าและที่หก
อ๋อ
ชื่อนายภาพเป็นคุณปู่ของสามีที่ท่านค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ ในภาพนี้ท่านก็มีท่านเป็นมหาดเล็กก็มีมีมีหอกมีดาบแล้วก็มีธนูค่ะเขาก็แบ่งกันไปแล้วทีนี้คุณปู่ท่านเนี่ยชื่อหลวงบรรเทาทุกข์ราษฎร
อ่าโอ้ชื่อดีมากเลยนะ
ชื่อค่ะทำงานอยู่ในวังแล้วก็ชื่อจันทร์ค่ะในรัชกาลที่ห้าพอรัชกาลที่หกพระราชทานนามสกุลจึงให้ในภาพว่าอย่างนี้ค่ะ
อ่าจันทภาพ อ่า โอ้โห ไม่เคยเห็นหอกใบใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
หอกนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะโอ้โหใหญ่ใหญ่พอสมควรนะ
โอ้ข้างนี้ทิ่มหรือเอาข้างนี้ทิ่ม
เอาข้างนี้ทิ่มค่ะข้างนี้จะมีปลายไม้อีกค่ะ
แต่นี่ด้ามแหลมเลยนะอ๋อมีใบไม้อีก
ท่านคะอันนี้อันนี้ก็หน้าต่างพังไปค่ะถูกถูกกระสุนใหญ่ค่ะพัง
อ๋อ โอเค
ท่านคะช่วยกรุณาเซ็น
โอ้
อ๋อนี่มีเดี๋ยวมี
เป็นเกียรติค่ะท่าน
นี่ก็เรียกบ้านจันทภาพเหรอ
สมุด เซ็นเยี่ยมชมนะท่านผู้ชม
ค่ะเรือนจันทนภาพค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จันทนภาพนะ
จันทนภาพนี่ค่ะจันทภาพค่ะ
อ๋อครับ ครับ
อ่ะมาเยี่ยมชมกันได้ท่านผู้ชมฮะ
แค่นี้ค่ะท่าน
อ้าว เอาวันแรกเลยเหรอ
ค่ะค่ะแรกเลยค่ะ สำคัญค่ะ เป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านได้มาเยี่ยมชมบ้านนะคะ
เรียกว่าเรือน
เรือนจันทนภาพค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ของชุมชนด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ของน้องปิ่นไม่ค่อยได้เซ็น
ไม่ค่อยได้เสร็จ แต่แต่แต่
เพราะว่าเดินเดินบ่อย
คนท่องเที่ยวเขาก็ถามมา
ค่ะ ที่นี่ชุมชนเข้มแข็งค่ะ โดยเฉพาะประธานชุมชนคณะกรรมการชุดนี้แล้วทางเขตธนบุรีนี่ก็ดูแลอย่างดีค่ะแล้วก็มีมหาลัยราชภัฏธนบุรีและก็ทหารเรือจะร่วมมือกันค่ะ
ครับ อ๋อดีฮะ
มีเรื่องอะไรก็จะมาประชุมกันแล้วก็มีกอรมนด้วยค่ะ เอามาประชุมกัน ดิฉันเป็นที่ปรึกษา
โอ้ ขอบพระคุณนะครับโอ้ดีมากเลยครับขอบคุณมากโอ้
ค่ะ ขอบ ขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะคะเป็นเกียรติมากเลยค่ะขออนุญาตถ่ายรูปกับกับญาติค่ะ
แข็งแรงนะนี่ เป็นเป็นเกียรตินะครับ ได้เลยครับ อ๋อชุมชนด้วย
เอาของชุมชนหน่อยค่ะเดี๋ยวน้องอาร์มน้องอาร์มกับคุณแม่กับน้องปิ่นถ่ายรูป
หลวงบรรเทาทุกข์ ราษฎรนะท่านผู้ชมฮะชื่อเพราะมากเลยนะ
เรามานั่งก่อนนะ นั่งนั่งเลยครับเชิญนั่งนั่งเลย
ขออนุญาต
เอาให้ให้ให้คนถ่ายให้ ให้คนถ่ายให้ให้คนถ่ายให้แล้วเรา ถ่ายลายนอนนะคะ
อ๋อเป็นคุณปู่ชื่อหลวงบรรเทาทุกข์ราษฎรนะฮะหรือว่าชื่อจันได้รับพระราชทานนามสกุล
ลูกไม่ค่ะ
จันทนภาพนะท่านผู้ชม
ไม่ไม่
นี่คือ
มายืนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ท่านนั่งกลาง
โอ้โหท่านผู้ชม
หนูหนูนั่งด้วยหนูมาด้วย
แม่มา
ใหญ่มากเลยนะฮะ
ท่านคะท่าน
นั่งนั่งนั่ง
ท่านคะเชิญค่ะ
อ่ะขอบคุณนะครับนี่ลูกใครคนนี้
ลูกน้องสาวค่ะนี้มาจากเพิ่งจากมาจากอเมริกา
อ๋อ อ๋อเหรออยู่มาจากเมืองไหน
ทำขนมอร่อย
คุณแม่ครับ
อ๋อ
คุณแม่มาจากแม่
ฟลอริดา
คุณแม่คอยด้าแล้วกลับไปอีกไหมเนี่ย
ค่ะ อ่ะดุกดิกดุกดิมานั่งนั่งนี่
อ๋ออยู่นี่นะ
นี่นั่ง
นั่งนั่ง
เอาจะมาถึงมาได้
นั่งนั่ง
เออเออนั่งนั่งนั่งมา
อ่ะน้องปีนน้องปีน
ได้จ้ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้เป็นเกียรติเลยครับเป็นเกียรติครับ
ค่ะ
ปิ่นก็เป็นเป็นคนหนึ่ง
โอ้สวยมาก
นี่เป็นชีวิตประจำวันของบ้านค่ะท่าน
เออ น่ารักจังเลย
อยู่อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วนอนที่นี่เลยไหมเนี่ย
นอนค่ะดิฉันนอนห้องใหญ่เนี่ยค่ะค่ะ
โอ้
อาจารย์ขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ค่ะ
กล้องนี้ครับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากทุกคนขอบคุณนะครับเป็นเกียรติมาก
ขอบพระคุณค่ะท่าน